สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมนี่ชาแนลคือเก่าจ้า มื้อนี้ค่ะวันอาทิตย์เด้อค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดสาวเมนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ทำงานนะคะ วันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ วันหยุดวันอาทิตย์นะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้สาวเมนี่เช่นเคยค่ะ มารีวิวจ้ะพี่น้องจ๋า รีวิวหยังวะติ รีวิวไปจ่ายตลาดค่ะ งบน้อยนะคะ อาทิตย์นี้ <laughs> สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ได้มาหน่อยเดียวนะคะเนาะ ก็สิมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าสาวเมนี่ไปย่างตลาดได้อีหยังมาแน่ อันนี้ก็ขอไม่โชว์นะคะ แต่ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> ซื้อเสื้อในจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวละ 100 ค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีปัญญาดอกค่ะ ซื้ออันตัวหลายบาทเนาะค่ะเนาะ ก็ซื้อตัวละ 100 ย่านแล้วก็ถิ่มพี่น้องจ๋า <laughs> นี่แหละค่ะ ก็ได้เสื้อในเนาะค่ะ ซื้อสองโตจ้ะพี่น้อง ซื้อมาสองโตแล้วก็นี่จ้า มื้อนี้ไปย่างไปได้ไปเห็นเป็ดจ้ะพี่น้องจ้า ให้เขาเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็ดตัวนี้นะคะอยู่ที่ 210 บาทจ้ะ 210 บาทจ้ะพี่น้องจ้า เป็ด สิเอามาเฮ็ดอีหยังก็ยังคิดบ่ออกเด้อจ้า แต่ว่าเห็นก็อยากกินเนาะค่ะ สิเอามาลาบหรือว่าสิเอามาลาบแล้วก็ต้มบ่จักพี่น้องจ้า ก็ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะคะ มีเป็ดนะคะ อันนี้ 210 บาทนะคะ วันนี้เราจะหมดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนกดเครื่องคิดเลขตามสาวเมนี่เลยค่ะ ถ้ากดเสร็จแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าสาวเมนี่หมดไปกี่บาทนะคะ อันนี้ตัวละ 100 นะคะ เสื้อในนะคะ ชุดชั้นใน 200 บาทค่ะ 200 แล้วพี่น้องคะ อันนี้ก็ 210 บาท ก็เป็น 410 บาทนะคะ 410 บาท 410 บาท รู้สึกว่าพริกสดนะคะ พริกเอามาไว้ตำบักหุ่งค่ะ สองอย่างเนาะค่ะ อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยง เฮาก็สิเอามาไว้แกงเนาะค่ะ อันนี้ก็พริกจินดา เอาไว้ตำบักหุ่งจ้ะ ผู้ใดเบิ่งอันสาวมินี่ก็กดเครื่องคิดเลขไป แล้วก็อันคอมเมนต์มาบอกสาวมินี่แหน่เด้อค่ะว่าเบิดจักบาท เมื่อกี้ 200 200 200 แล้วก็เป็น 410 410 410 แล้วก็บักพริกนี่ 50 บาทค่ะ ทั้งหมดนี่ 410 ก็เป็น 460 แม่นบ่พี่น้อง เออ 460 อันนี้สมองเบลอเด้อค่ะ <laughs> อันนี้กะจักบาท 30 กว่าบาทนี่แหละค่ะ อันนี้จำบ่ได้แล้ว มันรวมกันนะคะ ก็คิดว่ารวมกันอันนี้เลยเนาะค่ะเนาะ อันนั้น 410 เอาใหม่ อันนั้น 410 แล้วก็รวมกันนี่ค่ะ สาวมินี่ชุดนี้สิจ่ายไป นี่อันนี้นำ กับต้นหอมค่ะ ต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ นี่ชุดนี้จะ 100 บาทนะคะ เป็น 100 บาท ก็เป็น 510 บาท ถูกไหมคะ 510 บาทแล้วพี่น้องจ้า นี่ 510 บาท นี่เบิ่งพี่น้อง สะออนแฮง มื้อนี้ย่างแป๊บเดียวเด้อค่ะ เบิ่งพี่น้องจ้า มัดละ 10 บาทนะคะ ผักกาดดอกพี่น้อง อันนี้ 20 บาทค่ะ เบิ่งงามๆ เลยจ้ะ โอ้ย สะออนเนาะค่ะเนาะ สะออนอันผู้อันเพิ่นอันอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินแบบนี้แหมจ้ะ มีบ่เนาะ ผู้ใดอยู่เมืองนอก คันมีขายแบบนี้ก็บอกสาวเมนี่เด้อค่ะ บ่แม่นหยังดอกค่ะ อันย้านพี่ๆ เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นบ่ได้กินแบบนี้แหมจ้ะ เบิ่งแหน่งามคักแหม คันได้กินอยู่ก็ทักมาบอกแหน่เด้อ ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ สะออนแฮงจ้ะ อันนี้ 20 บาทนะคะ เป็น 530 ถูกไหมทุกคน แล้วก็ ซื้อเนื้อค่ะ จะเป็นเมนูวันนี้นะคะทุกคน เนื้อนี่กะ 250 บาทค่ะ 1 กิโลนะคะ เนื้อเสือค่ะทุกคนค่ะ เนื้อเสือพี่น้องงามอยู่ สวยงามนะคะ เนื้อเสือนะคะ เบิ่งพี่น้องจ้า งามบ่ โอ้ย ตะกุย ตะกุย <laughs> 1 กิโลกรัมจ้า อันนี้ 1 กิโลเด้อค่ะ ก็ 250 บาทนะคะ เท่าใดก็ฮือพี่น้องจ้า ไล่ไปแล้วเมื่อกี้นี่ เท่าใดก็ ลืมแล้วพี่น้องจ้า จักเบิดจักบาท ไล่แล้วก็ลืมแล้วเด้พี่น้อง แฮงปึกปึกอยู่ ผู้ใดไล่เลย ผู้ใดกดตามก็คอมเมนต์มาบอกเด้อค่ะ สิได้รู้ว่าเบิดจักบาทเนาะจ้ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ซื้อเสื้อนะคะ ให้ลูกชายจ้ะ บ่ค่อยได้ซื้อหยังให้เพิ่น ก็เลยเห็นตัวนี้ก็งามพี่น้องจ้ะ อันพังงาก็ทรงเย็นๆ อยู่เด้จ้ะพี่น้อง ทรงเย็นๆ อยู่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เสื้อสาวมินี่นะคะ เสื้อว่าจันพี่น้องจ้ะ เสื้อลูกชายค่ะ น่าสิงามอยู่บ่จ้ะพี่น้อง นี่ก็ว่ามันสิงามอยู่เด้ นี่ค่ะ ได้เสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาขายอยู่ที่ 399 บาทจ้ะ 399 บาทพี่น้องจ้า บัดนี้เพิ่นเอานำสาวมินี่แค่ 300 ค่ะ เพราะว่าสาวมินี่อยู่ใกล้หม่องตลาดนัดเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เพิ่นกะตั้ง แต่กี้เพิ่นสิมาตั้งติดอยู่แถวๆ อันหม่องสาวมินี่พัก กะสิคุ้นกันแหน่จักหน่อยจ้ะ กะเห็นมันงามพี่น้องจ้า กะเลยซื้อให้ลูกชายจ้ะ นี่ค่ะ นี่แหละ ลูกชายสาวเมนี่ก็คนโตใหญ่เด้ค่ะ เพิ่นอยู่ ม.5 แล้วเนาะค่ะเนาะ ม.5 พี่น้องจ๋า บ่ค่อยขอ บ่เคยขอหยังพี่น้อง ก็เลยเห็นมันงามดีไหมคะ วัยรุ่นเนาะ 300 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ที่ได้มานะจ๊ะทุกคน วันนี้ผักไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสาวเมนี่เดินตื่นสวยจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวเมนี่ตื่นสวยพี่น้องจ้า เมื่อยไหมจ้า ตื่นสวย นี่แหละค่ะ วันนี้ได้แค่นี้นะคะ ได้แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวผักนางหญ้าเฮาก็ไปหาเก็บหาอันนั้นเล็มเอาเนาะจ้ะเนาะ นำนั่น ไอ้สวนหมู่นล่ะ อันแฟนสาวเมนี่กำลังสิปลูกอันนั่นให้อยู่ ต้นผงชูรสงามเด้อพี่น้องเอ้ย เอามาปลูก ปลูกง่ายที่สุดเลยค่ะ ต้นผงชูรส จะแม่นสะออนแฮง สาวเมนี่อยากได้ อยากได้ พอดีในหัวเพิ่นเอาอัน แม่เพิ่นเอามาปลูก อันนี้เพิ่น แม่เพิ่นมารอบนี้เพิ่นเลยตัด สาวเมนี่ก็เลยขอเพิ่นมาปลูกพี่น้องจ๋า จ้า กะสำหรับคลิปนี้กะมีเท่านี้แหละค่ะ มื้อนี้กะสิมารีวิวเนาะค่ะ ไปจ่ายตลาดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าสาวเมนี่ได้อิหยังมาแน่ กะตื่นสวยแหน่จักหน่อย กะผักกะบ่ค่อยได้หลายจ้าพี่น้อง ทั้งที่และกะอีกงบน้อยนะคะ พี่น้องจ๋า <laughs> งบน้อยเฮาก็ใส่ตามงบน้อยเนาะค่ะ กะก่อนสิจบคลิปนะคะ กะขออวยพรนะคะ ให้น้องมนนะคะ น้องมนบ่าวเพชรนะคะ แล้วน้องมานา แล้วก็แม่ตุ่น พ่อสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาจะกลับมุกดาหารนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยเด้อ น้องมนเด้อ ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละจ้า ช่องสาวลาวบ่าวอีสานเรานั่นเองนะคะ ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยเด้อ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อค่ะเด้อ สาธุ จ้า สำหรับคลิปนี้สาวเมนี่ก็ต้องลาไปก่อนจ้า พี่น้องจ้า พ้อกันว่าติดตามกันว่าสิได้เมนูอิหยังมาเนาะ มาสู่พ่อแม่พี่น้องกินในมื้อนี้นะจ๊ะ กะรอติดตามจ้า ถ้าพายติบข้าวมาเลยจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับการติดตามการรับชมนะคะ แล้วก็การที่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า พี่ๆ ที่คอยให้กำลังแรงใจสาวเมนี่มานะคะ สาวเมนี่ก็บอกตรงนี้เลยนะคะว่าสาวเมนี่จะสู้ต่อไปนะจ๊ะทุกคน ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ สาวเมนี่พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่รักหมดใจจ้า ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย